ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจ้า พ่อชอมเนาะ วันนี้ก็มาหาแบมแบมอยู่กลางท่งจ้า วันนี้ก็มาเลี้ยงหมูกระทะปะปู หมูกระทูปูปลาแบมแบม ให้อีแม่ซื้อเข้ามาเนาะจ้า บรรยากาศในมื้อนี้ก็คือเก่าคือเดิมล่ะจ้า ฝนตกอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น อยู่เถียงก็ โอ้ย บรรยากาศดีคัก ขาดบ่ได้ละจ้า หมูกระทะ วันนี้ก็ได้คนเลี้ยงจ้า แบมแบมก็ลาบปากไปเลยจ้า แม่ก็ลาบปากไปนำเนาะ เหลียวมาเบิ่งบัดนี้เว้ย สาเฮาก็น้ำจนจะล้นขึ้นมาอีกแล้ว เบิ่งเด้อบัดนี้ว่าสิขึ้นมาฮอดใดเว้ย ถ้าตกติดต่อกันหลายมื้อแนวนี้ละบ่ เว้ย ล้นแท้ๆล่ะ แต่ว่าปลาที่เลี้ยงไว้นั่นสิเป็นจั่งใด มันสิบ่ออกเบิดบ่เนาะ สิบ่ได้อ้อมผ้าคอกผ้าเขียวอีกบ่ ว่าแล้วก็หาแต่แนวเสียเงินเอาโลดเนาะ ทุกปีทุกปีเอาโลดเนาะ ล้นอีหลีล่ะ จนได้อ้อมผ้าเขียวเนาะจ้า บ่ซั้นปลาที่เลี้ยงไว้บ่ยังอีหลีล่ะจ้า เบิ่งติล่ะหมู่เจ้า บรรยากาศแบบนี้เบิดมื้อ เป็นตาบ่อยากออกไปไสเนาะ นอนห่มผ้าอย่างเดียวเนาะ ขาดบ่ได้แล้ว หมูกระทงหมูกระทะ แจ่วหอกแจ่วฮ้อนแนวนี้ อันใดฮ้อนๆเนาะจ้า บ้านใดก็คือสิคิดอยากด้วยกันนำกันเบิดนั่นล่ะเนาะ บรรยากาศแนวนี้แหม สุดยอดล่ะจ้า อยู่กลางท่งเฮานี่ ล่ะหมู่เจ้าล่ะได้อิหยังกินในมื้อนี้ ก็สิหมูกระทะคือกันล่ะเนาะ หลายบ้าน บู๊ย ร้านหมูกระทะนี่บ่ขายดีคักละ มาเด้อ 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 หลังจากนั้นก็ตัดแต่งแบ่งบ่ายตั๊ว รออะไรล่ะจ๊ะ ก็เริ่มหิวกันละเนาะ ส่วนคนน้อยก็คือสิหิวนำอยู่ดอกจ้า เพราะว่าเคาะถ้วยเคาะจานอยากเฮ็ดนำพุ้นล่ะ แต่ก็ป้อนข้าวเพิ่นละเด้ แต่ว่าเพิ่นก็กินบ่หลายเนาะ มื้อนี้ก็ครัวกลางท่งก็ปิดครัวเป็น 1 วันจ้า ไป 1 วันเนาะ สบายไป 1 วันเลยจ้า มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวกับปลา แต่ก็ว่าสิแล้วแลงบ่บุเนาะจ้า เทื่อน่ะบ่ ถ้ากินน่ะบ่ โอ้ย ก็ต้องต้มมาหมอกมาม่า ต้มก๋วยจั๊บไว้พุ้นละ เพราะว่าหยังว่าติ กินไปแล้วมันบ่อยู่ท้องนะจ้า อิ่มอยู่ตอนกินแล้ว บัดคราวหนึ่งบัดนี้หิวขึ้นมาอีกเนาะจ้า ดึกดื่นเที่ยงคืนก็ต้องลุกขึ้นมาต้มมาม่าพุ้นละ บ่จั่งซั้นก็นอนบ่หลับ ผู้ใดเป็นคือกันบ่ มื้อนี้อีพ่อหลงก็มาใส่เบ็ดอยู่เถียงจ้า หมานอยู่จ้า หมานปลาค่อเนาะจ้า ปลาค่อโตน้อยๆ บ่น้อยดอก ก็พอใหญ่อยู่ดอก น่าจะเป็นปลาลูกคอกล่ะจ้า เพราะว่าฮอดแต่คลอดลูกนั่นล่ะเบิ่งทรง เพราะว่ามีแต่หัวแหม โตน้อยๆหนึ่งเนาะจ้า <laughs> แต่อยากหัว อยากหัว เบิ่งติล่ะ แต่ลิตูน ตอนแรกก็ว่าสิปล่อยเด้ แต่ว่ากินเลิกโพดเนาะจ้า คือสิบ่ได้ปล่อยดอก ปล่อยไปก็คือสิบ่ยังดอกจ้า ช่วงนี้ก็เป็นหน้าปลาวางไข่นะจ้า ช่วงนี้อีพ่อก็บ่ค่อยอยากจะใส่ปานใดดอกจ้า ใส่มื้อเว้นมื้อ บางเทื่อก็นานๆทีจั่งจะใส่ บางเทื่อก็ใส่ไว้เพื่อได้เอากับข้าวกับปลาซื่อๆเนาะจ้า เพราะว่าปลากำลังแพร่เนาะ เฮาก็เลยบ่อยากสิใส่ อีพ่อก็จะเปลี่ยนไปใส่แถวนาเนาะจ้า แต่ว่าแถวนาก็บ่มีปลาอีหลี เพราะว่าน้ำมันบ่มี ปลานี่ อุ้ย หากินยาก ปลาปีนี้คือเป็นแนวนี้บุ อีพ่อนี่บ่หมานเลยล่ะปีนี้นะ มา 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 คาแต่เว้าเรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องปลาหลาย มากลับมาหาหมูกระทะปะปุเฮามื้อนี้ มาเด้อ มาเด้อ โอ้ย เห็นหมูกระทะแล้วก็คิดอยากอีกแล้ว คิดอยากอีกแล้ว หอมห่วยๆ หลังจากกินหมูกระทะแล้วกลับมาเฮือนมาซานแล้ว ก็จะฝึกให้แบมแบมหยอดคังเหมือนเดิมจ้า เพิ่นก็หยอดเก่งแล้วเด้ซุมื้อนี้นะ ฝึกไว้ให้เพิ่นแต่น้อยๆล่ะจ้า ใหญ่ขึ้นไปเพิ่นสิได้ฮู้จักเก็บจักออมนะจ้า ถ้าหยอดไปเรื่อยๆจนว่าเต็มนี่ โอ้ย จนน้องแบมใหญ่เนี่ยก็คือสิได้หลายบาทอยู่ดอกจ้า <laughs> แม่นบ่หมู่เจ้าว่า